ปอน
ครับ
ได้อิหยังมาขายมื้อนี้
ผักบุ้งครับ
เมื่อวันที่ 11 กุมภาพันธ์ ปี 2567 นะคะ ทางผู้สื่อข่าวเนี่ยได้รายงานค่ะว่าผู้ใช้ TikTok ที่ชื่อปังปอน 95.7K นะคะ หรือเด็กชายขายผักบุ้ง เจ้าของฉายาตลาดหุ้น ผักบุ้งผันผวน คนดังแห่งโลก TikTok นะคะ ที่มีผู้ติดตามมากกว่า 1.3 แสนคน ได้โพสต์ภาพขาวดำของน้องปังปอนนะคะ เมื่อวันที่ 10 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี้เองค่ะ พร้อมระบุข้อความนะคะว่า ตื่นเช้ามารับโทรศัพท์จากแม่ แม่พูดคำว่าทำใจดีๆนะน้องปอนไปสบายแล้ว น้องได้จากเราไปอย่างสงบแล้วนะทุกคน เป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ ต่อมานะคะทางช่องเนี่ยเผยสาเหตุจากการจากไปของน้องปอนในครั้งนี้ค่ะ โดยระบุนะคะว่าคุณหมอแจ้งว่าน้องจากไปเพราะไตวายเฉียบพลันค่ะ ทางผู้สื่อข่าวยังรายงานต่ออีกนะคะว่า หลังจากที่มีการโพสต์เรื่องดังกล่าวออกไปเนี่ย ชาวเน็ตต่างเข้ามาแสดงความอาลัยต่อการจากไปของน้องปังปอนเป็นจำนวนมากค่ะ อาทินะคะ เดินทางปลอดภัยนะปังปอนคนเก่ง ปิดตำนานผักบุ้งแล้ว หลับให้สบายนะปอน เสียใจกับครอบครัวน้องด้วยนะคะ ขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับ ครั้งหนึ่งฉันเคยยิ้ม เคยหัวเราะกลับคลิปเธอเป็นต้นค่ะ
ครับ
เอามีจักถุงเอาดีๆมีจักถุงนี่
สามถุงครับ
สามถุงเอาเบิร์ดนี่
เอาเบิดดิ
จักบาท
เบิดนี่ก็40 บาทครับ
เอาสามถุง40
แม่น
เอาสองถุงจักบาท
สองถุง5 บาทครับ
เอาสรุปเอาจักบาท
แล้วแต่เอื้อย